ถ้าท่านใดอยากจะมานะคะอยากไม่ได้ลงทะเบียนเราสามารถให้ walk in ได้300ที่นั่งนะคะเพราะว่าอาจารย์แจ้งว่าเรามีหนังสือ 4,500 ว้าย ตายแล้วฉันอายมากอยู่ในกล้องเอามาอยู่ตรงนี้เธอ สามารถมาได้เลยนะมานี่พี่ก็ไม่ เห็นตกใจหมดเลยอะ
ลืมไปว่ามีกล้อง
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามา สวัสดีค่ะสวัสดีเห็นไหมเนี่ยโอ้โหชุด จ้าบมากเลยจ้าบสุดๆเลยนี่เทศกาลปีใหม่
ป้ามาไกลนะต้องจ้าบหน่อย
ต้องจ้าบหน่อยนะคะมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดแล้ว
ต้องจำ
ต้อง
ระทึกไว้
อันนี้ชุมพร
ชุมพร
ภาคใต้ค่ะ
นั่นมา จากชุมพรทุกคน
คนหนึ่งอยู่นั่งอยู่ข้างบนตรังมาจากตรัง
มาจากชุมพรและตังคิดดูถ้าไม่ใจจริงไม่มาไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ใจจริงมาไม่ได้ มาทุกเดือนแล้วเดี๋ยววันที่11 12 11 12มาไหมคะ
กระปุกค่าตั๋ว มาสิคะ
มาสิคะนี่ไงทุกคน
เห็นไหมตอบทันควัน
ใจขนาดไหนทุกคน ดูเอาเองแล้วกันนะคะ
อาจารย์ท่านจะไปเป็นพระแล้ว
ถูกแล้วค่ะเราต้องรีบ ตักตวงเอาไว้นะคะในช่วงเวลาดีๆแบบนี้
ตักตวงบุญ
ตักตวงบุญค่ะตักตวงบุญ
เก่งมากเลย
นี่ไงคะ
อ๋อไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไปลงไหนบ้าง
อ๋ออยู่ในช่องหนูเองค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าใครตัดไปก็ยินดีนะคะ
ช่อง เต็มที่เลยค่ะ
เต็มที่นะ
ช่องไหนคะ
ช่องไหน อนุไป
ป้าไปประจานได้เลยค่ะ
น้องใส่เสื้อ
ทำไม
สีแดง
อย่างเงี้ยคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ยี่ห้ออะไรคะบอกด่วนนึกก่อน เอาไม่ออกแล้ว
จำไม่ได้
แอนมูน
หนูไอ แชร์ไลฟ์ไอแชร์ไลฟ์ตรงไหน
ทุกคนเก่งมากเลยมารอตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
ใช่ค่ะใช่ทุกคนแบบแปลว่าอะไรแปลว่าเขาเตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมในการที่จะมาร่วมกันกระทำความดีกันในวันนี้นะคะ
เอมี่เราตอบคำถามให้ค่ะนิดนึง
อ๋อ ใครอยากถามอะไรถามมาได้เลยนะคะทุกคนหรืออยากให้แอด ไปถ่ายตรงไหนให้ดูเฮ้ยเราลงไปดูตรงส่วนของอันนี้กันไหม ข้างล่าง เป็นที่ลงทานไหม ทุกคนอยากดูไหม
กับแม่อาจารย์
พ่อคุณพ่อกับคุณแม่อาจารย์จะ standby ก็คืออยู่ตรงจุดน้ำเดี๋ยวไปดูหลายๆมุมเนอะ ไปไหมทุกคน
พี่ขึ้นชั้น2ไหมเดี๋ยวดูพาไป
ชั้น2ตรงไหนเธอ
อันนี้
ชั้นสองไม่เราเดินตรงนี้รองเท้าพี่อยู่ตรงนี้ไง รองเท้าเราอยู่ไหน อ่ะไป
มีไหมมีที่เปิดไฟไหม
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ของใครล่ะคะ
ของหนูเอง
เอากี่ปีเอากี่ปี
เอา
คนสวยๆเอากี่ปี
อุ๊ย ไม่บอก <laughs> ไป สวัสดีทุกท่านเลยนะคะตอนนี้ก็คือทุกคนทยอยกันมานะคะ ทยอยกันมาแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะเนี่ยทยอยกันมาแล้ว น้องน้อยมีลองอ่านสิเขามีใครถามอะไรบ้าง
อยากดูอาจารย์ค่ะ
อยากดูอาจารย์เหรออาจารย์กำลังเดินทางกลับมานะเพราะว่าเมื่อกี้นี้อาจารย์มาช่วยจัดอาสนะตั้งแต่ 11 โมงแล้วพอดีอาจารย์ออกไปธุระแป๊บหนึ่งตอนนี้กำลังเดินทางกลับมาใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวแอดถ่ายแน่นอนแต่ว่าดูบรรยากาศโดยรอบไปก่อนว่าตอนนี้เอ้ยเราสามารถถ่ายได้เลยไหมตรงเนี้ย ที่เป็นสินค้า
แต่ลองไม่พูดไหมถ้าไม่พูดจะเป็นอะไรไหม
ถ้าไม่พูดได้ไหมลองดูสิ เขาจะได้รู้แบบถ้าใครมานะเตรียมสตังค์ไว้นะ เตรียมสตังค์ไว้ ให้ดูแป๊บหนึ่ง
เราลองดูกันเงียบๆนะ
เรา ดูกันเงียบๆนะคะสวัสดีค่ะ ให้เขาพูดเองให้เขาพูด
เราดูในไลฟ์เป็นกำลังใจ
คนนี้ก็อยากไปอินเดีย
อยากไปอินเดียกับอาจารย์
อ๋อได้ค่ะแต่ว่าอาจารย์ยังไม่ได้ให้จองตอนนี้นะคะถ้าอินเดียน่าจะเปิดประมาณเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
เฮ้ยไหนอาจารย์บอกว่าจะไป29
กันยา ไม่ค่ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเป็นปีหน้าซึ่งไม่ใช่ของปีนี้ซึ่งไม่ใช่ต้นปีแน่นอนจะเป็น
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วอ๋อ ก็อาจารย์ก็บวชแล้วเด็ก
ไม่ก่อนบวชค่ะก่อนบวชประมาณ3 เดือนที่อาจารย์จะไม่รับงานบรรยายธรรมเลยช่วงนั้นนะคะ
อ๋อ ได้งั้นเราก็ได้ไม่ต้องไปรีบทำวีซ่า
อย่าเพิ่งไปทำ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ไปทำพาสปอร์ตเราไปทำพาสปอร์ตที่ปทุมวันเมื่อวันเสาร์แม่งปิด
ค่ะ ยังไม่ต้องรีบยังไม่ใช่ต้นปีแน่นอนค่ะ
โอเค
จะอาจจะเป็นกลางปี เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเห็นไหมมันเตือนอีกแล้วเตือนสินค้า
โอเคงั้น
ฮะ ใช่
ก็ได้ จะได้ไม่ต้องรีบทำ
ใช่ต้องออกก่อนมันเตือนอีกแล้ว มันเตือนอีก
ไม่ได้แสดงว่าไม่ได้เลย
มันเตือนแล้วแล้วเราต้องลงก่อนไหมต้องลงไลฟ์ก่อนไหมหรือยังไง
โอ้ยหนูไม่ได้ใส่รองเท้า
ไปเอามารองเท้ามา มันต้องออกไลฟ์ก่อนปะ หรือว่าไงมันเตือนละ
อ๋อฟีดไม่ตกไม่เป็นไรพี่
อ๋อเหรอ
ของผมนี่จาก200ตก
วืบลงมาเลยเหลือ50แล้วนะต้องปิดไลฟ์ พอไปถ่ายตรงนั้นปุ๊บนะมันเตือนเลยอ่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้นะพี่
อ๋อห้ามใช่ไหมห้ามถ่าย โอ้ข้อจำกัดเยอะมากเลยเนอะ TikTok เรา สวัสดีทุกท่านเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศที่อาคารหมอเส็งธรรมศาสตร์รังสิตนะคะทุกคน คือตอนนี้เป็นช่วงเวลาของ การเดินทางมาแล้วทุกคนก็น่ารักมากนะคะก็คือเดินทางมาก่อนเวลาซึ่งจริงๆเวลาของการเริ่มสัจชายะเนี่ยคือ4 ทุ่มเลยนะทุกคนแต่ทุกคนน่ารักมากเดินทางมาเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรีบมาแต่วันเลยมาจากไหนเอ่ยขอสัมภาษณ์หน่อย
บางรักจ้ะ
บางรักโอ๊ตในกรุงเทพแต่รีบมากลัวรถติดใช่ไหมคะ
ขึ้นรถวนวนวนนั่นแหละดีนะได้มา
ดีแล้วค่ะดีรีบมาก่อนแล้วก็ชิลๆแล้วทีนี้สบายเพราะที่นี่อากาศไม่ร้อนอุ้ยขอบคุณมากค่ะติดตามหนูแล้วใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคน ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะที่จะถึงเวลานะคะว่า ก่อนถึงเวลานะคะ เอ้า มีความลับกับน้องได้ยังไงอ่ะ ให้ดูก่อนนะคะให้ดูก่อนว่าตอนนี้เรากำลัง ใครอยากดูอะไรบอกนะคะหรืออยากถามอะไรแจ้งแอดได้เลยนะคะแจ้งแอดได้เลย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะจองที่นั่งได้เลยนะคะแล้วก็ลงไปทานหากาแฟหาอะไรทานได้เลยนะคะ จับจองที่นั่งเสร็จแล้วก็บอกเขาประชาสัมพันธ์ว่าให้ลงไปทานกาแฟทานน้ำฟรีได้เลย หนูไปไหนลูก โอเค พวกคุณทำอะไรคะพวกคุณทำอะไรกัน บอกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> พวกคุณทำอะไรกันบอกเดี๋ยวนี้ ฮะ ชาร์จโทรศัพท์เหรอ อ๋อจริงเหรอแล้วมีอะไรทานบ้างนะคะ ไม่
ไอ้ผัดซีอิ๊วไว้ให้
อ๋อผัดซีอิ๊ว พอหรือเปล่า อาจารย์เอามาพอใช่ จำมามากเลยนะคะคุณ อันนี้หนังสือและหนังสืออาจารย์เอามา 4,500 ใช่ปะเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมหนังสือไงหนังสือฮะ
เตรียมไว้ให้แล้ว
อ๋อนึกว่าบอกแจกหมดแล้วเรายังไม่ถึงเวลาแจกเนาะถูกไหมไหนหนังสืออยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋ออยู่ข้างล่างเขาเอาไปลงไปข้างล่างเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายไปดูหนังสือกันเนาะทุกคน เดี๋ยวมานั่งอยู่นี่นะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่างกันบ้างเนาะ พาล่อนดูแบบนึงนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู ข้างล่างบ้าง พาไปแอบดูข้างล่างบ้างนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่างบ้าง เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ ทุกคนอยากดูอะไรอยากอะไรยังไงบอกได้นะคะแจ้งมาได้นะคะเดี๋ยวแอดจะพาชมนะคะพาชมสถานที่นะคะ
ฮัลโหล
พาชมสถานที่
เช็ค เช็ค วันหนึ่งสองสามขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ
พาชมสถานที่นะคะ
ท่านใดที่เข้ามาแล้ว ก็เลือกที่นั่งได้เลยนะครับแล้วก็ถ่ายรูป เบอร์ที่อาสนะของท่านที่นั่งไว้ด้วยนะ ช่วงเวลา6 โมงหรือ6 โมงกว่าๆเนี่ยจะเริ่มเข้ามาใหม่นะครับต้องแอม จานที่ข้อมือนะจานที่ข้อมือรับหนังสือสวดมนต์ของอาจารย์นะแจกฟรีนะเล่มละ100 กว่าบาทนะ เฉพาะหนังสือก็500,000 กว่าแล้วนะจ๊ะเก็บไว้ให้ดีนะ ตอนนี้ให้จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งก่อนนั่งเล่นก่อนหรือว่า
ไป
จะสนทนาอะไรก็แล้วแต่นะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
แต่เวลา
เดี๋ยวนะคะ
เอาจริงแล้วก็ค่อยทยอยลงไปแล้วค่อยเข้ามาใหม่นะจ๊ะ
ฮะ
รับทราบนะตามนั้นนะครับ ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยว แอดพักเหนื่อยก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ พักเหนื่อยก่อน แอดพักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง พักเหนื่อยคือหมายถึง